กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมนะครับเจงสายลมคนเดิมหรือว่า JSL TV นั่นเองนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผม โดยที่หน้าจอเดสก์ท็อปนั้นก็เปิด OBS ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าทุกคนได้เห็นชื่อคลิปก็คงจะรู้นะครับว่าผมจะมาสอนอะไรนะครับในวันนี้ก็คือแบบทุกคนเคยสตรีมไหมครับแบบเคยสงสัยไหม ก็นะครับ ภาพที่เราส่งออกไปนะครับผมทำไมมันไม่ชัดนะครับ ก็อย่างหนึ่งมันมีหลายปัจจัยนะครับผม เนื่องจาก ตัว hardware เองหรือว่าตัวซอฟต์แวร์เองนะครับผม ถ้าตัว hardware ที่ ไม่แรงนะครับผมหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ไม่แรงนะครับก็จะ ดันประสิทธิภาพออกไปได้น้อยนะครับผมก็ต้องสมดุลกันด้วยนะครับในการปรับที่โปรแกรมแล้วก็ hardware นะครับผม โอเคนะครับผมจะมาสอนทุกคนปรับเลยนะครับผม ก็อย่างแรกก็ทุกคนก็กดไฟล์นะครับแล้วก็ setting นะครับผม ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับผมก็ อันนี้ก็คือหลักการของผมเองนะครับผมก็ได้ครูฝึกจาก YouTube หลายๆช่องมาบ้างนะครับผมก็ได้มาปรับใช้กับตัวเองเนาะได้มาทดสอบเองนะครับทดลองเองนะครับจึงได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็ นำมาบอกต่อทุกคนนะครับ ว่าทำไมนะครับ ภาพมันถึงไม่ชัดนะครับปรับยังไงใน OBS นะครับให้มันชัดนะครับอย่างแรกที่ทุกคนต้องดูนะครับก็คือวิดีโอนะครับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือแบบขนาดนะครับภาพที่จะส่งออกไปนะครับก็คือ ตอนนี้ผมเซตเป็นที่ 1920 x 1080 นะครับก็คือ Full HD นะครับผม หรือว่า 180p นั่นเองนะครับ frame rate ก็คือ 60 frame rate นะครับผม ถ้าใครที่สเปคไม่แรงนะครับ การ์ดจอหรือว่า CPU ไม่แรงเนี่ยผมแนะนำที่ ยังต่ำก็คงเป็น 720p นะทุกคนเนาะคือ HD นั่นเองทุกคน แล้วก็ frame rate เนี่ยผมก็แนะนำต่ำสุดก็คือ 30 นะที่แนะนำนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบเหมือนว่าจะเป็นอัตราโหลดภาพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แชทเข้านะขออภัยด้วยนะครับ เป็นน่าจะเป็นอัตราโหลดภาพนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมปรับสูงๆไว้ก่อนนะครับดูเหมือนว่าจะเป็น30 ภาพหรือเปล่า36 ภาพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็มั่วๆไปนะครับแต่ผมก็ปรับอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ประมาณ 60 นะครับ60ถึง30นะครับในย่านพวกนี้นะครับโอเคนะครับก็ พอหน้านี้เสร็จก็ไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ หน้านี้ก็คือแบบตั้งค่า ภาพที่ออกไปปกตินะครับก็คือแบบขนาด ความคมชัดนะครับ ปกตินะครับ แต่เรื่องที่จะชัดไม่ชัดมันต้องมาอยู่ตรงหน้า Output นะครับทุกคน นี่หน้านี้สำคัญมากเลยนะครับทุกคน บางคนอาจจะเป็นอันนี้อยู่ก็นะครับ ก็กดตรง Advanced นะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Stream นะครับผม Streaming นะครับ ก็มันจะมีเนี่ยไอตัวเนี่ยนะครับ hardware ของทุกคนนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยแบบบางทีมันก็จะมีแบบหลายอย่างนะครับผม แต่ผมมันมี CPU ก็คือ x264 นี่ก็คือ CPU นะครับผม ในการ encoder ออกไปเนาะ แล้วก็ NVIDIA เนี่ย NVENC เนี่ยนะครับผมก็คือการ์ดจอเอง บางทีมันจะมีแค่ NVENC นะครับ แต่ไม่มีคำว่า new นะ อันนี้มันก็จะเป็นการ์ดจอพวกรุ่นใหม่นะครับผมทุกคน ไม่แน่ใจนะครับรุ่นไหนนะครับ บางทีทุกคนอาจจะมี Quick Sync ด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าใครมี hardware ที่เป็นCPU นะครับ CPU ตัวนั้นนะครับ มีการ์ดจอในตัวนะครับ มันก็จะที่จะสามารถที่จะเอามา encoder ได้นะครับผม แต่นี่ก็คือแบบการ์ดจอผมไม่มีนะครับ คือการ์ดจอใน CPU ผมไม่มี หรือว่าการ์ดจอ on board นั่นเองนะครับ ทุกคนจะงงกันหรือเปล่าเนี่ยผมอธิบายเนี่ย <laughs> ก็เป็นหลักการของผมเองนะครับ ไอ้2ตัวนี้ครับอ๋อมาเข้าเรื่องกันนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ x264 ก็คือการใช้ CPU ในการ encoder ก็คือการส่งออกภาพออกไปในครับ ในการสตรีมนั่นเองนะครับ แล้วก็ NVIDIA เนี่ยก็คือการใช้การ์ดจอเนาะทุกคนเนาะสองอย่างเนาะทุกคน ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใคร CPU นะครับ core กับ thread เยอะนะครับ ก็ใช้ CPU ในการ encoder ดีกว่านะครับ มันจะได้ภาพคมชัดขึ้นกว่า NVENC nvidia นี่แหละ ผมขอเรียกว่า nvidia ก็แล้วกันนะครับ มานิดนึงนะครับ เหมือนว่า nvidia ภาพมันจะแตกๆหน่อยนึงนะครับ ถ้าปรับพอๆกันนะครับ ถ้าเราเข้า NVN เอ้ย x264 เนี่ย <laughs> ก็คือ CPU นะครับ CPU ในการทำงานการที่จะส่งภาพออกไปนะครับ แล้วก็คือ นี่มันก็จะเป็น CBR นะครับผม Bitrate เนี่ย YouTube เนี่ยผมแนะนำว่าไม่เกิน 9,000 นะครับ 9 ไม่เกิน 9,000 เอาไม่เกิน 10,000 ก็ได้นะครับ ถ้าใครแรงๆเลยนะครับ ถ้าใครแรงจริงๆก็หมื่นกว่าๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ไม่เกินที่ 7,000 นะครับ สุดๆนะครับสำหรับผมนะครับ ผมปรับ Facebook เนี่ย Facebook ผมจะใช้ Streamlabs นะครับ อีกอันหนึงก็คือโปรแกรมนี้นะครับ ผมไม่ค่อยใช้ OBS นะครับ แต่ถ้าใช้ผมก็จะปรับประมาณ 6,500 นะครับ 6,500 Facebook นะครับ แต่ตอนนี้ผมปรับอยู่ 9,000 นะครับ นี่ก็คือ encoder หรือว่าสตรีมไปใน YouTube นั่นเองนะครับ แล้วก็มีหัวข้อที่สำคัญอีกอันนึงนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับผม มันอ่านว่าอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นการประมวลผลนะครับผม เนี่ยทุกคน ถ้ายิ่งล่างสุดเนี่ยทุกคน ก็ยิ่งชัดทุกคน แต่ก็ต้องแลกมากับทรัพยากร CPU นะครับผม เพราะตอนนี้ผมใช้ CPU นะครับ x264 ก็คือการใช้ CPU ในการสตรีมนะครับ แล้วก็ผมก็ปรับประมาณ Faster นี่แหละนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าระดับผมนะครับ ผมนี่เป็น Ryzen 5 นะครับ 2600 นะครับ ผมปรับ Faster นะครับทุกคน ก็ภาพก็เหมือนที่ผมสตรีมเลยนะครับผม ก็คืออันนั้นแหละนะครับ <laughs> หรือว่าผมบางทีผมอาจจะปรับ fast ก็ได้นะครับ บางทีนะสุดๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้า fast เนี่ย มันอาจจะกินทรัพยากรไปหน่อยนะครับ ผมก็เลย faster นะครับ มันก็ชัดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายิ่งต่ำๆนี้ผมว่าต้องลองกันดูนะครับ แต่ผมไม่แนะนำเกิน fast นะครับ medium ไปนี่โอ้โห มันต้องแรงนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็นี่ก็คือการ encoder โดย CPU นะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือการ encoder นะครับ หรือว่าส่งถ่ายทอดสดผ่าน NVIDIA นะครับ หรือว่าการ์ดจอเองนะครับ ก็เลือกหัวข้อ NVIDIA นะครับ ถ้าใครการ์ดจอแรงกว่า CPU นะครับ การ์ดจอมันเหลือนะครับ แต่ CPU มันคอแล้วก็ thread มันน้อยนะครับ ก็ปรับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพที่เราปรับตรงวิดีโอนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น bitrate นะครับ CBR นะครับ bitrate นี่ก็เอาเหมือนกันเลยทุกคนนะครับ YouTube นี่ก็ประมาณสักสุดๆก็หมื่นนะครับ ไม่เกินนี้นะครับสำหรับผมนะครับ ก็ Ryzen 5 นะครับ 2600 นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็เป็นตัว 1060 6 จิกนะครับผม ก็ไม่เกิน 10,000 นะครับ แต่ผมจะปรับประมาณ 9,000 นี่แหละนะครับ แต่ถ้าส่งออกไป Facebook ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ 6,500 นะครับ ไม่เกิน 7,000 นะครับ สุดๆแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะภาพชัดไม่ชัดมันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ Quality นะครับผม ก็ถ้ายิ่งต่ำๆเนี่ย low เนี่ยนะครับผม ก็คือมันแบบว่าจะประมวลผลแบบช้าๆนะครับ ค่อยๆคิดประมาณนั้นนะครับ ค่อยๆทำกันไปนะครับ มันก็จะภาพที่จะชัดนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับประสิทธิภาพหรือทรัพยากรของการ์ดจอนะครับผม มันอาจจะดูดแรมไปก็ได้นะครับ ผมไม่ค่อยใช้การ์ดจอในการ encoder เลยนะครับ ผมก็ถ้าแนะนำก็เป็นสำหรับผมนะ ถ้าผมใช้ 10606 จิกนะ ผมก็เป็น performance กันแล้วกันนะ ทุกคนเนาะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น high นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ไม่ต้องยุ่งกับอะไรกับมันละไอตรงนี้ก็เป็น 9,000 นะครับ 9,000 โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้กด Apply นะครับ แต่ผมส่วนมากผมชอบใช้ CPU นะครับ เพราะเนื่องจาก core กับ thread ของ Ryzen 5 2060 เอ้ย2 Ryzen 5 2060 เนี่ย มันเยอะพอสมควรนะครับ ก็ 6 core 12 thread นะครับ ก็สตรีมแค่ Minecraft เนาะ ก็กินทรัพยากรไม่มากนะครับ ก็สตรีมได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมในการที่จะให้ภาพชัดไม่ชัดนะครับ อาจจะอธิบายงงไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าทุกคนตั้งใจฟังผม รับรองว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ผมจะตอบให้นะครับ ผมก็เอาหลักการที่ผมใช้เองนะครับ ไม่เรียกว่าหลักการดีกว่าขออนุญาตนะครับ เรียกว่าเป็นหลักกูดีกว่านะครับ ก็คือหลักของผมเองนะครับ ก็คือทดลองเองนะครับ สตรีมเองนะครับ แก้ไขเองครับ ผมก็อยู่ใน วงการสตรีมมาแล้ว 1 วันนะครับ <coughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนได้นะครับ ก็อยู่ไม่ได้นานนะครับ ไม่ถึงขั้น professional นะครับ แต่ก็พอรู้ว่า ไอ้นี้มันต้องประมาณนี้นะ ก็พอรู้แบบคร่าวๆนะครับ ผมก็เลยมาแบ่งปันนะครับ มาส่งต่อนะ เพราะ ผมก็ว่าประมาณนี้ก็ชัดแล้วนะทุกคน โอเคนะครับผม แล้วมีอะไรอีกนะ หน้านี้ก็ส่งภาพออกไปนะทุกคนเนาะ ก็คือขนาดภาพเอง ขนาดวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็แนะนำก็สเปคไม่แรงก็ 720p นะทุกคน นะครับ อันนี้ก็ frame rate ก็ 30 นะครับ ถ้าไม่แรงนะครับ อันนี้ก็ประมาณสักครึ่งๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่แรงเนาะ ถ้าสเปค เมื่อก่อนผมก็ใช้CPU นะครับ เป็น i5 นะครับ Gen 3 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น GT 720 นะครับผม โอ้โห การสตรีมของผมเนี่ย ปรับ bitrate อยู่ที่ 2,000 ถึง 2,500 นะครับ แต่การใช้ผมใช้ Quick Sync ไง ไอตัว CPU ของผมตอนนั้นมันมีการ์ดจอในตัวด้วย on board ด้วยนะครับ ก็เลยใช้ Quick Sync นะครับ ถ้าใครมี Quick Sync ก็ลองดูนะครับ ก็คือตัว CPU ที่ on board นะครับ ไม่ใช่ CPU on board ดิ การ์ดจอ on board นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ มันมึนงงๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็น Stream Key นะครับผม ก็แค่นี้นะครับ ก็เรื่องภาพชัดไม่ชัดนะครับ ใน OBS นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วทุกคนนะครับอย่าลืมดิ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะครับ แต่บางเรื่องผมก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ใช่แบบยอดมนุษย์นะครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ bye bye นะครับผม